สวัสดีครับเพื่อนกัลยาณมิตรทุกครับ วันนี้นะครับโค้ชโอมาไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคลิป เปิดศักราชใหม่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ กับหัวข้อที่ว่า ใครมีเกณฑ์ตกถังเงินถังทองนะครับ ได้ทั้งเงินทั้งคนรักที่ถูกใจในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ได้ติดตามกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไปตลอดกาลเลยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ส่งข้อความมาทักทายพูดคุยกันกับโค้ชโอกันได้เลยนะครับ คุณมยุรีเตริม สวัสดีค่ะนะฮะคุณบำรุงรัตน์ดีนอก สวัสดีครับนะฮะสวัสดีค่ะ คุณลันนาลันนานะฮะคุณปริชัด อ่านะครับ คุณสุนีนะครับ สวัสดีครับโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เข้ามาทักทายพูดคุยกันกับโค้ชโอนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอแล้วก็แชร์กันไปเยอะๆเลยแล้วกันนะครับนะฮะ คุณอะไรฮะเนี่ยคุณมานะใช่ไหมฮะสวัสดีครับ คุณนันทนาสวัสดีครับ โอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ โอ้เอาละเดี๋ยวโค้ชโอจะเข้าไปสู่เนื้อหาภายในกันนะครับ ว่าในช่วงเปิดศักราชใหม่ตั้งแต่ปีหกสี่ตั้งแต่มกราคมนี่แหละ ใครมีเกณฑ์ เอาละฮะก่อนอื่นโค้ชโอขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ให้กับเพื่อนๆได้มาสนับสนุนรายการของ CoachO TV นะครับ ผ่านหมายเลขนะครับ ศูนย์ สาม เก้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ธนาคารกสิกรไทย บัญชีชื่อนายชยันวันชัยตระกูลนะครับเอานะฮะมาร่วมด้วยช่วยเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับ เอาละเรามาดูคนลัคนาราศีแรกกันครับ ที่มีเกณฑ์จะตกถังเงินถังทองระหว่างนี้แล้วกันนะครับ คนลัคนาราศีตุลนะฮะเป็นคนลัคนาราศีแรกขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอ้โห <laughs> sound effect โค้ชโอนี่ยอดเยี่ยมไปเลยนะฮะ <laughs> นะครับ เอาละเราเริ่มต้นประเดิมกันด้วยชาวลัคนาราศีตุลครับ ต้องบอกว่าคนลัคนาราศีตุลนะฮะในช่วงนี้นะครับ ก็บอกโอ้โหเกณฑ์ดวงชะตาเนี่ยมันยกระดับสูงขึ้นมากเลยครับชะตาชีวิตจะดีขึ้นไปเรื่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หลายคนในชีวิตอาจจะไม่ดีเท่าที่ผ่านมา แต่ก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่มันทรงๆถูกไหมครับ แต่คราวนี้บางคนดวงชะตาก็ไม่ดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะพื้นดวงชะตาแตกต่างกัน แต่คราวนี้นะครับพอเข้าปีหกสี่เนี่ยคนลัคนาราศีตุลครับร้อยละแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างแน่นอนจะต้องยกระดับสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆครับเพราะอะไรครับคุณดูดิครับ ดาวประจำตัวดาววาสนาของคนลัคนาราศีตุลคือดาวพระศุกร์นี่นะครับ ในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยปรากฏว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเดินดีนะครับเดินได้จังหวะจะโคนดีนะครับไม่สะดุดหยุดชะงักไม่เกิดการเดินถอยหลังถึงจะวิปริตในการเดินเสริหน้าก็จริงอยู่แต่มันเป็นการเดินหน้าถูกไหมครับมันเป็นการเดินหน้าเดินไปข้างหน้าไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีตุลเนี่ยในปีหกสี่นี่ไม่ต้องกังวลหรอกครับชีวิตจะไปในทิศทางที่แบบราบรื่นราบเขาเรียกว่าราบรื่นเหมือนเหมือนมีดอกกุหลาบโรยเป็นตลอดทางด้วยนะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้เราดูในช่วงเดือนมกราคมสิครับดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับมาตกอยู่ในตำแหน่งภพ สหัชชะถูกไหมครับเข้าอยู่ในราศีธนูเนี่ยตั้งแต่วันที่หกมกราคมถูกไหมครับไปจนถึงโน่นวันที่สามสิบมกราเดี๋ยวย้ายไปอยู่ในราศีมังกรถูกไหมครับ ไปอยู่ในราศีมังกรภพพันธุเพราะฉะนั้นตัวคุณเองเนี่ยนะครับก็บอกว่าช่วงห้วงเวลาเนี่ยคนลัคนาราศีตุลเอ้ยต้องบอกงี้นะคนลัคนาราศีตุลเอ้ย คุณจะได้เจอได้เจอนะครับคู่รักคู่ครองนะครับคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวนะครับคนที่จะมาสร้างความก้าวหน้าไปในชีวิต ร่วมไปกับคุณครับคนลัคนาราศีตุลนะฮะหลายคนเนี่ยอาจจะเจอมาแล้วนะครับพร้อมที่จะกลั่นระฆังวิวากันในเร็วๆนี้ด้วยซ้ำถูกไหมครับเพราะนั้นเป็นโอกาสดีเป็นเกณฑ์จังหวะดีนะครับคนลัคนาราศีตุลถ้าคุณมีคู่มีคนรักในช่วงนี้นะปีหกสี่เนี่ยมีเกณฑ์แต่งงานแต่งงานไปเลยเพราะคู่ของคุณเนี่ยนะครับนอกจากเขาจะมีฐานะร่ำรวยมีรูปรูปสมบัติมีคุณสมบัติแล้วนะฮะเขายังมีความเป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมสูงเสียด้วยต้องบอกอย่างนี้นะเกณฑ์ดวงชะตาคุณจะได้เจอได้เจออย่างนี้แน่นอนนะครับอย่างนี้แน่นอนเพราะว่าตัวคุณเองอ่ะดูสิครับดาวพฤหัสบดีเข้าตำแหน่งภพพันธุเนี่ยนะฮะเป็นไงครับเขาบอกพระหัตถ์เป็นสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยถูกไหมครับทรงศักดิ์คือฮะได้ยศถาบรรดาศักดิ์ได้รับการยอมรับจากสังคมเพื่อนฝูงแช่มช้อยคืออะไรเป็นที่รักใคร่เป็นที่ปรารถนาเป็นที่ทุกคนอยากจะสัมผัสอยากได้เจอได้เจอได้แตะไม้แตะมือคุณสักนิดหนึ่งก็ถือว่ามีความสุขแล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีตุลนะฮะชะตาชีวิตของคุณตอนนี้มันถือว่าอยู่ในช่วงเวลายกระดับสูงขึ้นอย่างแน่นอนครับดาวประจำตัวนะครับเข้าสหัชชะแล้วเดินเข้าไปอยู่ในภพพันธุในช่วงวันที่สามสิบมกราคมก็บอกให้เห็นเห็นชัดๆเลยนะครับว่าตัวคุณเนี่ยจะได้เกิดกระบวนการสร้างบ้านสร้างครอบครัวเกิดความวิวัฒนาสถาพรครับนี่แหละที่เขาบอกว่าเกณฑ์ดวงชะตาตกถังเงินถังทองครับยิ่งไปกว่านั้นคนลัคนาราศีตุลคุณดูสิครับในตำแหน่ง คนลัคนาราศีตุลคุณดูสิครับยิ่งไปกว่านั้นเลยนะฮะ ดาวคู่ครองดาวคนรักของคุณเนี่ยนะครับคือดาวพระอังคารเนี่ยรวมไปถึงดาวการเงินด้วยถูกไหมครับดาวอังคารนี่เป็นทั้งดาวการเงินเป็นดาวคู่รักคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาไปด้วยตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนี่ครองตำแหน่งเป็นเกษตร เกษตราธิบดีเล็งรักคุณเข้ามาอีกต่างหากถูกไหมครับถือว่าได้ยกระดับมาตรฐานของดวงดาวสูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้ <laughs> เพราะนั้นคนลัคนาราศีตุลครับคุณหนีพ้นเกณฑ์ดวงชะตานี้ไปไม่ได้ครับคุณจึงได้เจอคู่ครองที่ดีนะครับแล้วคู่ครองของคุณนี่นะครับนอกจากจะเป็นคนที่มีฐานะมีการศึกษาดีรูปประพันธ์สันฐานดีแล้วนะครับเขาบอกว่ายังเป็นคนที่มีจิตใจดีช่วยคุณประกอบกิจการงานสร้างความก้าวหน้าความเจริญให้กับชีวิตของคุณด้วยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอเจอคนดีแล้วเก็บรักษาเอาไว้อย่าปล่อยให้เขาหลุดมือไปเป็นอันขาดนะครับเอาละคนลัคนาราศีแรกคือคนลัคนาราศีตุลครับโค้ชโอขออนุญาต สับเสาขาดได้เลยต้องบอกอย่างนี้นะฮะ เอาละคนลัคนาราศีตุลนะครับที่ชมคลิปชมไลฟ์กันอยู่อยู่ตอนนี้นะครับช่วยกันกดไลค์ครับกดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอด้วยนะครับยิ่งคุณกดไลค์มากเท่าไหร่คลิปนี้ยิ่งแพร่กระจายออกไปมากเท่านั้นเป็นการส่งเสริมโปรโมทให้กับโค้ชโอด้วยนะครับได้ทำให้คุณมีโอกาสได้ connect ไปถึงคนที่อาจจะเป็นคู่คุณในอนาคตก็ได้นะลองทำดูครับนี่คือคนลัคนาราศีแรกครับไปดูคนลัคนาราศีที่สองครับที่จะมีเกณฑ์ตกถังเงินถังทองครับมาดูครับว่าเป็นคนลัคนาราศีอะไรครับ คนลัคนาราศีสิงห์โอ้ขอเสียงปรบมือหน่อยครับโอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเยี่ยม <laughs> คนลัคนาราศีสิงห์ครับที่มีเกณฑ์ที่ได้ตกถังเงินถังทองครับอ้าวโค้ชโอคนลัคนาราศีสิงห์ได้อย่างไรเพราะดาวลัคนาราศีสิงห์ดูสิดาวประจำตัวดาววาสนาดาวพระฤหัสบดีดาวพระเสาร์ตกตำแหน่งเป็นอริ <laughs> มีดาวพุธดาวศุกร์ดาวการเงินตกตำแหน่งเป็นอริถูกไหมครับแล้วดาวลาภะดาวพระศุกร์เป็นดาวลาภะด้วยเออโทษโทษทีดาวพระศุกร์เป็นดาวสหัชชะด้วยถูกไหมครับเป็นดาวการงานด้วยตกตำแหน่งภพอริมันจะดีได้อย่างไรถูกไหมฮะ โอ้ถ้าดูเกณฑ์โหราศาสตร์แบบพื้นๆนะฮะถือว่าดวงชะตาคนลัคนาราศีสิงห์นี้แย่มากใช้ไม่ได้ถือว่ามีปัญหาอุปสรรคนานับประการเลยดูอย่างนั้นไม่ได้ครับต้องบอกงี้ก่อนเนาะเพราะนั้นคุณต้องดูตำแหน่งดาวพฤหัสบดีที่ส่งผลเกื้อกูลคุณก่อนครับเพราะนั้นดาวพฤหัสบดีนะครับตกตำแหน่งภพอริก็จริงอยู่แต่มันมีดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับที่มากลุ่มร่วมถูกไหมครับของตำแหน่งเป็นเกษตรก็บอกดาวพระเสาร์ที่เป็นเกษตรในภพอริเนี่ยนะครับไม่ใช่บอกว่าตรงนี้ศัตรูเพียบนะต้องบอกก่อนเพราะนั้นในเกณฑ์โหราศาสตร์ครับถ้าดาวในตำแหน่งอริมรณะหรือวินาศเป็นเกษตรนะครับก็บอกว่าตำแหน่งนั้นนะครับจะหมดหายไปหมดไปฮะในเรื่องของสิ่งที่ไม่ดีจะหายไปจะกลับผลในส่งผลในเรื่องของ ผลแบบตรงกันข้ามเลยเพราะฉะนั้นในเข้าตำแหน่งภพอริดังกล่าวเนี่ยจะหมายความว่าคุณนะครับจะเป็นผู้มีชัยชนะเหนือสิ่งอื่นใดศัตรูหมู่มารจะมาแผ่วพานคุณนี่นะครับไม่มีทางจะมาเข้าใกล้คุณได้แม้แต่ปลายนิ้วต้องบอกอย่างนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีสิงห์ถือว่าเป็นช่วงของคุณเนี่ยครับเอาชนะศัตรูหมู่มารคนที่มาล้างผลาญจองล้างของคุณต่างๆเนี่ยมันจะไม่มีเป็นอันขาดครับและที่สำคัญดาวพฤหัสบดีพอมากุมกับดาวพระเสาร์เนี่ยนะฮะมันกลายเป็นเกษตรมันเป็นเป็นมหาอุดตามเกณฑ์ที่เรียกว่านิจจพังคราชาโยกถูกไหมครับกลายเป็นว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมผลักดันคุณอีกต่างหากถูกไหมครับผลักดันในเรื่องอะไรอ่ะคุณไปดูดิถูกไหมครับดาวพระศุกร์คืออะไรฮะดาวการงานที่มากุมร่วมในช่วงเดือนมกราคมถูกไหมครับในช่วงปลายเดือนมกราคมแต่ในช่วง ทั้งเดือนมกราคมเนี่ยดาวพระศุกร์อยู่ในภพที่เรียกว่าภพปุตตะคุณก็จะเกี่ยวข้องกับลูกน้องบริวารนะครับคนรักคู่ก็เรียกว่าลูกลูกหลานบริวารนะครับคนที่มาสนับสนุนผลักดันคุณนั่นแหละถูกไหมครับการเดียวกันดาวพระพุธก็มากุมร่วมคุณก็จะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องการเงินการทองเพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่จะส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะฮะเพราะให้เกียรติยศศักดิ์ศรีให้กับคุณด้วยพอดาวอาทิตย์มากุมร่วมปุ๊บนี่นะครับเห็นไหมฮะดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสบดีเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่มหาเทพดาวคู่มิตรใหญ่ถูกไหมครับจะส่งผลเสียไปไม่ได้ต้องเกิดส่งผลดีเท่านั้นครับแล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับคนรักคู่ครองล่ะสิครับก็ผู้ดาวผู้ใหญ่นี่นะครับส่งเสริมในเรื่องความรักพวกคุณดูดิฮะดาวการงานเอ้ยดาวคนรักของคุณคือดาวพระราหูถูกไหมฮะโคจรอยู่ในตำแหน่งไหนภพการงาน ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนการงานผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องการเงินผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์เพราะฉะนั้นพอไปส่งเสริมดังกล่าวปุ๊บมันก็ไปเจอคนรักไงครับว่าคนรักของคุณมาเข้าเกี่ยวข้องสัมพันธ์ในเรื่องของการงานเสียด้วยและดาวราหูตกตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าตำแหน่งเป็นมหาอุดนะครับในเกณฑ์คัมภีร์โหราศาสตร์พระเวทสายฮินดูอารยันไม่ใช่โหราศาสตร์ไทยนะเพราะโหราศาสตร์ไทยเพิ่งแต่งใหม่ในต้น รัตนโกสินทร์หรือปลายอยุธยาเท่านั้นเอง <laughs> ของเก่าไม่ขอเล่าเอาเป็นว่ามันเป็นมหาอุดแล้วกันอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นดาวราหูตรงนี้ส่งผลดีต่อคนลัคนาราศีสิงห์แบบสุดๆไปเลยดียังไงอ่ะคนรักดาวคนรักคู่ครองก็ตำแหน่งการงานเป็นมหาอุดก็คนรักคู่ครองมาเกื้อหนุนส่งเสริมภาวะการงานของคุณให้เจริญรุ่งเรืองตกอยู่ในสภาวะตกถังเงินถังทองอย่างแน่นอนโค้ชโอขออนุญาต สับเสาขาดได้เลยนะครับยิ่งไปกว่านั้นคุณดูดาวอังคารนี่ครับเป็นดาวศุภะเห็นไหมครับดาวศุภะผู้ไหนความสำเร็จความเบิกบานใจความสำเร็จความสุขโอ้ย happy ถูกไหมครับเป็นเกษตรอีกต่างหากเพราะฉะนั้นตัวคุณนะครับไม่ต้องกังวลหรอกครับคนลัคนาราศีสิงห์คุณจะได้เจอคู่ดีครับเขาจะมาส่งเสริมผลักดันการงานของคุณด้วยและที่สำคัญนะครับดาวราหูตำแหน่งตำแหน่งเป็นมหาอุดตรงนี้มาพร้อมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงถูกไหมครับมาพร้อมเกียรติยศชื่อเสียงบางคนอาจจะเจอดาวราหูเข้าตรงตำแหน่งเนี้ยอาจจะเจอคู่หรือคู่ค้าคู่สัญญาหรือคู่หุ้นส่วนที่มาจาก สายการปกครอง สายนักการเมืองนะฮะหรือสายคนที่มีเกียรติยศชื่อเสียงนะครับเป็นคนที่มีอยู่ในแวดวงสังคมชั้นสูงซะด้วยนะครับหรือบางคนไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกก็ถือว่าคนรักคุณเนี่ยนะครับเขาจะมาส่งเสริมให้คุณมีชื่อเสียงโด่งดังในช่วงห้วงเวลานี้ด้วยนะครับโค้ชโอขออนุญาต สับเสาขาดได้เลยต้องบอกอย่างนี้เอาละคนลัคนาราศีสิงห์ประมาณนี้นะครับท่านใดที่ฟังอยู่นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งส่งแชร์หาเพื่อนๆเยอะๆโปรโมทให้โค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับเอาละคนลัคนาราศีสิงห์ประมาณนี้นะครับเราไปดูคนลัคนาราศีถัดไปครับโค้ชโอขอเบรกทานน้ำแป๊บหนึ่งนะครับช่วงนี้ช่วยช่วงแชร์ครับช่วยแชร์กันเยอะๆแล้วกันนะครับ <coughs> เอาละครับไปดูคนลัคนาราศีถัดไปครับ <coughs> คนลัคนาราศีกุมเอาขอเสียงปรบมือให้คนลัคนาราศีกุมหน่อยครับโอ้โห สุดยอดเพราะคนลัคนาราศีกุมนี่นะครับปฏิเสธเกณฑ์นี้ไปได้นะครับเพราะอะไรครับคุณดูสิครับดาวประจำตัวดาววาสนาของคนลัคนาราศีกุมคือดาวพระราหูถูกไหมครับไปตกตำแหน่งอยู่ในภพพันธุนะฮะพันธุคืออะไรครับพูดถึงครอบครัวพูดถึงรถลายานพาหนะบ้านเรือนอสังหาริมทรัพย์ถูกไหมครับนั่นหมายความว่าตัวคุณจะไปคุกคุกคุกข้องเกี่ยว <laughs> ไม่ใช่คุกคุกแบบตารางอย่างนี้นะครับไม่ใช่ไปคุกคีข้องเกี่ยวนะฮะกับเรื่องของครอบครัวเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าวิวัฒนาสถาพรเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดินนะครับเพราะฉะนั้นตัวคุณจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากเพราะดาวราหูตกตำแหน่งภพพันธุและเป็นมหาอุดซะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกุมครับหลายคนมีเกณฑ์จะแต่งงานเร็วเร็วนี้โค้ชโอขออนุญาตสับเสาขาดได้เลยนะครับส่วนอีกคนหนึ่งนะฮะอีกหลายท่านก็มีเกณฑ์ที่จะมีบุตรมีลูกมีหลานหรือหลายคนจะมีการสร้างบ้านต่อเติมบ้านมีการขยายบ้านให้มันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปเขาบอกยกระดับตัวเองวิทยาฐานะสูงขึ้นด้วยถูกไหมครับขณะเดียวกันคุณดูดีครับดาวคนรักคู่ครองของคนลัคนาราศีกุมคือดาวพระอาทิตย์ถูกไหมครับตกตำแหน่งนะฮะมาอยู่ในตำแหน่งภพวินาศก็จริงอยู่ในช่วงเดือนมกราคมถูกไหมครับแต่พอเข้าเดือนกุมภาพันธ์ย้ายไปทับรักถูกไหมครับโอ้ถึงจะตกตำแหน่งเป็นปะแต่มันกุมรักคนลัคนาราศีกุมแล้วมันได้เกณฑ์จตุโกณกับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวดาววาสนาของคุณอีกเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนมกราคมกุมภามีนาเมษานี่แหละเป็นช่วงที่จะลงเอยในเรื่องของความรักแบบสุดๆไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะดาวความรักของคุณนี่คือดาวพระอาทิตย์นี่นะครับมันก็จะเดินไปเดือนละครั้งย้ายราศีไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกุมจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความรักเป็นอันขาดเลยนะครับยกเว้นตัวคุณจะมีปัญหาเพราะดาวราหูเนี่ยครับที่จะเป็นตัวปัญหามากกว่า <laughs> แต่คราวนี้ดาวราหูนะครับไม่ใช่ปัญหาหรอกเพราะมันตกตำแหน่งเป็นมหาอุดในภพพันธุคุณจะมองในเรื่องของอนาคตพูดถึงเรื่องของครอบครัวหัวสมองจะคิดถึงเรื่องครอบครัวอย่างเดียวถูกไหมครับแล้วคู่ของของคุณของคุณนะฮะไม่ต้องห่วงหรอกเมื่อดาวประจำตัวคุณเป็นมหาอุดอยู่อย่างนี้ถูกไหมครับตัวคุณจะส่งเสริมคู่ครองด้วยแล้วคนที่เป็นคู่ครองคนรักของคุณก็จะส่งเสริมคุณไปด้วยเช่นเดียวกันคุณดูดาวพฤหัสบดีกับดาวพระเสาร์ดีครับที่ตกตำแหน่งภพวินาศทำไมดาววินาศแล้วมันจะดียังไงอาจารย์โค้ชโอครับก็ดาวพระเสาร์อาจารย์ที่โค้ชโอบอกแล้วนะตกตำแหน่งอริมรณะวินาศถ้ามันเป็นเกษตรสิ่งร้ายๆเหล่านั้นมันจะหายไปครับมันจะส่งผลในส่งผลในในสิ่งที่อยู่ในฝั่งตรงข้ามถูกไหมครับจากวินาศก็กลายเป็นสมบูรณ์ไงฮะ <laughs> แทนที่จะแตกหักเสียหายก็สมบูรณ์ไงครับนี่แหละคือเกณฑ์ของโหราศาสตร์ครับอย่าตีความแบบซื่อบื้อนะครับจะซื่อบื้อโอ้โหก็วินาศก็วินาศไง <laughs> ไม่เอาแบบนั้นไม่เอาต้องตีความอย่างคนมีความเข้าใจมากกว่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีกุมครับความวินาศแตกหักเสียหายคนไม่มีหรอกครับเมื่อดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับเดี๋ยวยิ่งดาวเสาร์ก็อยู่ตรงนี้ไปสองปีครึ่งด้วยความเสียหายฉีกผังคุณไม่มีเป็นอันขาดถูกไหมครับและในช่วงถัดไปก็จะเดินไปเดินทับรักคุณอีกโอ้โหคราวนี้เงินทองยิ่งจะท่วมเนื้อท่วมตัวไปกันใหญ่เอาละแล้วค่อยว่ากันเอาเป็นว่าในช่วงเวลานี้นะครับคนลัคนาราศีกุมมีโอกาสตกทั้งเงินทั้งทองได้ทั้งเงินได้ทั้งคนรักที่ถูกใจอย่างแน่นอนโค้ชโอขออนุญาต สับเสาขาดได้เลยต้องบอกอย่างนี้ครับเอานะคนลัคนาราศีกุมครับ ผมอ่ะ คงไม่อธิบายเยอะหรอกเพราะว่าในตำแหน่งดวงดาวมันค่อนข้างดีมากพอสมควรนะฮะดูดาวสหัชชะของคุณนี่ดาวอังคารก็ได้เกณฑ์โยกหน้านะครับแปลว่าเพื่อนฝูงสังคมก็จะให้การสนับสนุนผลักดันคน เป็นอย่างมากเลยต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ เอาละโดยภาพรวมของคนลัคนาราศีกุมประมาณนี้ท่านใดที่ชมคลิปนี้อยู่ไลฟ์นี้อยู่นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอเยอะๆด้วยแล้วกันนะครับโปรโมทช่วยโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับ มีไหมคนลัคนาถัดไปไม่มีแล้วครับมีอยู่สามลัคนาราศีสำหรับคลิปนี้นะครับแต่ความรวยความมั่งมีสีสุขการจะตกถังเงินถังทองไปได้นะครับก็ต้องอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโค้ชเลยนำมุมปรัชญาการใช้ชีวิตนะฮะมานำเสนอว่าชีวิตที่ร่ำรวยควรจะต้องเริ่มต้นอย่างไรก็บอกเริ่มต้นจากความมีอุตสาหะครับคือการขยันหาถูกไหมครับคุณจะต้องรู้วิธีการหาเงินนะครับถ้าใครไม่รู้ก็ต้องแสวงหาความรู้มาพัฒนาตนเองให้เกิดองค์ความรู้ขึ้นมาให้ได้ในการดำเนินกิจกรรมการงานหรือการสร้างอาชีพของตนเองนะครับเมื่อคุณรู้วิธีการหาเงินแล้วนะครับคุณหาเงินได้คุณต้องรู้วิธีการรักษาเงินรักษาทรัพย์ของตัวเองให้ด้วยนะครับคุณรู้จักวิธีหาคุณต้องรักษาได้บางคนหาเงินมาได้โอ้แทบเป็นแทบตายแต่พอถึงเวลาไปใช้ไปไงครับมาลายหายไปในพริบตาเพราะฉะนั้นคุณต้องรู้วิธีการรักษานะครับวิธีการรักษาจะเป็นอย่างไรด้วยการจัดสรรปันส่วนเงินก็ดีอย่าให้เงินไปฝังดินฝัง อยู่ในใต้หินใต้ดินอย่างเดียว คุณเอาไปอยู่ในการลงทุนด้วย ก็จะเป็นผลดีนะครับ นอกจากนี้คุณก็ต้องมีกัลยาณมิตรนะครับกัลยาณมิตรคืออะไรอ่ะคือคนที่ที่แนะนำทางคุณไปนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นตัวคุณเองนะฮะสิ่งที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตส่วนใหญ่คือการมีกัลยาณมิตรที่ดี ต้องฝากทุกท่านด้วยให้ไปคิดพิจารณานะครับ การใช้ชีวิตต้องเลือกคบคนดีนะครับและที่สำคัญเมื่อคุณมั่งมีสีสุขแล้ว คุณก็ต้องรู้จักพอแบ่งปันให้คนอื่นเขาบ้างนะครับ อย่าโลภโลภมากไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับและสุดท้ายนะคุณจะต้องรู้จักการบำรุงตนด้วย ไม่ใช่การหาเงินมาเยอะแยะ แต่สุดท้ายไปใช้เงินในตอนไหนฮะตอนอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู มันไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้จักเอาเงินที่คุณหามาได้มาบำรุงบำเรอตัวเองด้วย ให้ความสุขกับตัวเองด้วย ให้กับคนที่อยู่รอบข้างเราด้วยถูกไหมครับ ให้กับบุตรบริวารกับเรากับภรรยาสามีของเราด้วย เช่นเดียวกันนั่นแหละถึงจะเป็นการใช้ชีวิตที่มีความสุขนะครับ ไปลองคิดพิจารณาแล้วกันนะครับ ส่วนบ้านโคโซประกาศขายนะครับในราคา เก้าล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ อยู่หมู่บ้านสมกรชัยพฤกษ์วงแหวนนะครับ อยู่ตำบลลำโพอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี อยู่ถนนเส้นราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์นะฮะ แล้วก็เป็นบ้านขนาด สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องลำลองฮะหนึ่งห้องครัว พร้อมเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งไว้เป็นที่เรียบร้อย ติดแอร์ครบทุกห้องนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตรเนื้อที่ดินอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหก ตารางวานะครับ ราคานี้ถือว่าไม่แพงเลยมาช่วยอุดหนุนโค้ชโอด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็โค้ชโอก็ให้บริการนะครับในการวางฮวงจุ้ยเพื่อการซื้อขายที่ดิน ท่านใดสนใจเพิ่มมูลค่ากับที่ดิน ขายที่ดินไม่ได้สักทีก็ติดต่อโค้ชโอได้เลย ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง หก สี่ แปด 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 ครับ ขอประชาสัมพันธ์โครงการบุญในการสร้างหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับขนาดหน้าตัก แปดสิบ นิ้วนะครับลงสู่ภาคใต้นะครับท่านใดสนใจร่วมบุญกับโค้ชโอทำได้เลยนะครับ ติดต่อที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง หก สี่ แปด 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 นะครับหรือจะร่วมศรัทธาผ่านหมายเลขบัญชีนี้ครับ สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง สี่ สาม เจ็ด แปด สี่ ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ บัญชีชื่อนายชยันวันชัยตระกูลนะครับอันนะมาร่วมด้วยช่วยกันครับ โค้ชโอก็ทำเหรียญที่ระลึกนะฮะที่ชื่อว่าเหรียญหลวงพ่อโสธรชินราชนะครับเพราะในหนึ่งเหรียญมีทั้งหลวงพ่อพุทธโสธรด้วย มีทั้งหลวงพ่อพุทธชินราชด้วยอยู่ในเหรียญเดียวกันนะครับโค้ชโอทำเป็นสองชนิดครับชนิดเหรียญเงินแท้กับเหรียญเนื้อโลหะครับถ้าเป็นเหรียญเงินแท้นะครับท่านสามารถบูชาได้ในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญเนื้อโลหะในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจร่วมบุญกับโค้ชโอทำได้เลยนะครับเพราะรายได้จากการจำหน่ายเหรียญนี้นะครับจะนำมาใช้ในการสร้างหลวงพ่อพุทธชินราชและโครงการบุญของเราถัดๆไปนะครับอ่ะฮะมาร่วมด้วยช่วยกันครับ ตอนนี้โครงการที่ห้านะครับเรามียอดศรัทธาทั้งสิ้นอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทแล้วนะครับท่านใดสนใจร่วมบุญกับโค้ชโอทำได้เลยไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดครับ เอานะครับสำหรับคลิปเปิดศักราชใหม่ มกราคม หกสี่ ใครมีเกณฑ์ตกถังเงิน ถังทองได้ทั้งเงินได้ทั้งคนรักที่ถูกใจ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมคลิปชมไลฟ์นี้ไม่หนีไม่หายไม่ออกไปจากกัน ขอทุกท่านโชคดี ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกผู้ทุกคนนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับโค้ชโอด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ